กราบเรียน นมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เจริญพรญาติธรรมพี่น้องทุกทุกท่าน ช่วงนี้ทางวัดลุมภู ก็ได้เริ่ม การ ปฏิสังขรณ์ โบสถ์วัดลุมภู ซึ่งแต่ก่อนก็เป็นเปิดโล่ง เป็นโบสถ์เปิดโล่ง แต่เนื่องด้วย ภูมิประเทศ สถานที่ หรือว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ทำให้เราต้องมีการเปลี่ยนแปลง วันนี้ ก็ได้เวลา ช่าง ลงทำงานพอดี ช่วงนี้ก็ เราจะบูรณะโบสถ์เราจะ ทำการ ติดกระจก รอบทั้งหลัง เป็นรอบนอก ซึ่งใช้งบประมาณ ทำสัญญาอยู่กับช่าง อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทถ้วน ซึ่ง ในการบูรณะครั้งนี้เราก็จะทำหลายอย่าง ทาสีใหม่ทั้งหลัง แล้วก็เปลี่ยนฝ้าใหม่ซึ่ง ฝนมันรั่ว ทำให้ฝ้ายิบซ้ำ ที่เป็นตัวเก่าได้ผุพังลง ได้ถล่มลงเราก็ได้ทำการเปลี่ยนใหม่ซึ่งงบประมาณ ในการก่อสร้างก็เยอะอยู่ ส่วนข้างบนนี่เรามาดู ข้างบนนี้ก็คือนี่ ใบละกาโนนช่อฟ้า ส่วนหางหงส์เราได้ทำการตัดออกแล้ว ซึ่งเราก็ไม่ได้ตัดออกหรอกมันผุเองทุกตัวมีทั้งหมดยี่สิบสี่ตัว ซึ่งเราก็จะได้ทำการเปลี่ยนส่วนใบละกานี้ เราจะทำการปรับปรุงแก้ไขนี่ ช่วงที่เราจะทำการ เปลี่ยน หางหงส์ ซึ่งมีทั้งหมดยี่สิบสี่ตัว ก็ทำสัญญาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นจำนวนเงิน แปดหมื่น บาทก็เรียนเชิญ ได้ทำพี่น้องร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยกันสำหรับหางหงส์ก็ ตัวละ สามพันห้าร้อย บาท ทั้งหมดใช้ยี่สิบสี่ตัว ซึ่งระบบไฟอะไรต่างๆแล้วก็ จะทำการเปลี่ยนใหม่หมดก็ เรียนเชิญเจริญพรได้ทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ หมายเลขและบัญชีอยู่ในวิดีโอนี้ ก็อนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมพี่น้อง ทุกๆท่านที่มีส่วนจงเป็นผู้ที่แก้วกล้าหาญร่าเริง ในการที่สร้างคุณงามความดี เจริญในหน้าที่การงานเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวรรณะสุขภละ คิดนึกสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยคุณธรรมและไซ สิ่งนั้นไม่เลยวิสัย ไม่พึงประสงค์ ไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองและไซ ขอสิ่งที่ท่านตั้งใจปรารถนาแล้วจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกท่านทุกคนทุกตนเทอญ